ที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่องานทั้งนั้นแหละ
แต่คนอย่างคุณอ่ะ มันไม่น่าไว้ใจ
งั้นถ้าแหวนต้องการคุณหนึ่งคุณหนึ่งก็จะมาหาแหวนได้เสมอเลยใช่ไหมคะ
ได้สิครับ เข้ามาได้ครับ
นี่ คุณคิดจะทำอะไรอยู่อ่ะ ถึงทำตัวลุ่มล่ามคุณแหวนเธอแบบนั้น เธอไปถึงน้องสาวท่านประธานเลยนะ
คุณอย่ามาหาเรื่องกันสิคุณ ที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่องานทั้งนั้นแหละ และนี่มันเวลาทำงาน คุณว่างนักหรือไง
ถ้าคุณทำเพื่อบริษัทอ่ะฉันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ แต่คนอย่างคุณอ่ะ มันไม่น่าไว้ใจ
หมดธุระหรือยัง ผมจะทำงานต่อ คุณออกไปได้แล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ
คุณหนึ่งคะ รบกวนมาที่ห้องทำงานแหวนด้วยค่ะ
เย็นนี้เราไปกินข้าวด้วยกันไหม
กินอะไรดีอะคะ
ก็ร้านเดิมไง ร้านที่มันอร่อย
อ๋อ
อย่าไปสนใจเลยครับ
ไม่เปิดดูหน่อยเหรอคะเผื่อมีเรื่องด่วน
ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะถ้าไม่ใช่เรื่องงานอะผมไม่รับหรอกครับ นี่มันอะไรกันครับคุณ
มีตาก็ดูก่อนสิคะ
รู้สึกว่ายอดขายออนไลน์บริษัทจะขาดไปตั้ง3%เลยอะค่ะตัวเลขผิดหรือเปล่าอะคะตรงเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวผมดูให้นะครับ ขออนุญาตนะครับคุณแหวน เรียบร้อยแล้วครับ
ดีจังเลยค่ะที่แหวนได้ร่วมงานกับคนที่มีความสามารถแบบคุณหนึ่ง
ถ้าแหวนมีอะไรสงสัยตรงไหนเนี่ย เรียกผมมาได้เสมอเลยนะครับ
ได้ทุกเวลาเลยใช่ไหมคะ งั้นถ้าแหวนต้องการคุณหนึ่งคุณหนึ่งก็จะมาหาแหวนได้เสมอเลยใช่ไหมคะ
ได้สิครับ แล้วไง พวกเราเลิกกันไปแล้วนี่
แต่พวกคุณน่ะ ก็ควรจะให้เกียรติฉันบ้างก็ได้ ฉันรู้มานานแล้วนะ แต่ที่ฉันไม่พูดอ่ะ เพราะฉันคิดว่าคุณแหวนอ่ะ น่าจะเกรงใจท่านประธานบ้าง น่าจะรู้นะคะ ว่าอะไรควรไม่ควรอ่ะ
แล้วมันผิดตรงไหน ก็ในเมื่อพวกคุณไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย ถ้าพวกเราจะคบกัน ก็ไม่เห็นว่ามันจะผิดอะไรนี่ ฉันว่าคุณห่วงก้างมากกว่านะคะ
ผมว่า เราอย่ามาทะเลาะกันเรื่องส่วนตัวในที่ทำงานกันดีกว่า เดี๋ยวท่านประธานมาเห็นน่ะจะไม่ใช่เรื่องดีแน่
ก็ดี คนเขาจะได้รู้กันทางบริษัทไปเลย ว่าคุณแหวนอะแย่งแฟนคนอื่นหน้าด้านๆแบบเนี้ย
นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย คุณอยากให้คุณเขาได้ยินกันหมดเลยไง
นี่พวกเธอเสียงดังอะไรกัน ดังออกไปถึงข้างนอก
พี่เหมียวมาได้ยังไงคะ
ไม่ต้องสนใจหรอก รู้แค่ว่าฉันรู้เรื่องของพวกเธอตั้งนานแล้ว
ท่านประธานทราบได้ยังไงครับ ก็ในเมื่อ ผมกับแหวนเนี่ยยังไม่ได้บอกให้ใครรับรู้เลยนะครับ
ก็จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ ในเมื่อปานวาด เป็นเพื่อนสนิทของฉัน
แป้ง ฉันมีเรื่องกุ้มใจมากเลยอะ แล้วเธออะ ก็เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉันอะ
มีอะไรก็บอกมาสิ
ก็หนึ่งแฟนฉันอะ ยักยอกเงินบริษัทพี่สาวเธอนะสิ แล้วฉันก็ ไม่อยากอยู่หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ชายขี้โกงแบบนี้แล้วด้วยอะ
แล้วนี่เธอรู้มานานหรือยัง
สักพักแล้วแหละ
ฉันว่า ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ
คุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ปันว่า
ถ้าฉันคบคุณต่อ ฉันก็พลอยติดล่างแหไปด้วยนะสิ ว่าฉันรู้เห็นเป็นใจ ช่วยเหลือคุณยักยอกเงินบริษัทมาหลายต่อหลายครั้งอะ แบบนี้ ฉันจะเก็บคุณไว้ข้างตัวให้เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางทำไมล่ะ
ที่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ผมไม่ได้ยักยอกเงินนะ คุณต่างหากที่เป็นคนสั่งผม
ยังมีหน้ามาแก้ตัวอีกเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณเลขา คุณจะมาเดือดร้อนกับเรื่องนี้ทำไม คุณไปแค่ลูกจ้าง
กรุณาพูดกับคุณแป้งดีๆด้วยนะคะ คุณแป้ง เธอไม่ใช่คนที่คุณจะมาพูดจาแบบนี้ใส่ได้นะ
คุณแหวน ผมเป็นคนรักของคุณ คุณต้องเข้าข้างผมสิ แล้วยายดี้เนี่ย ก็เป็นแค่เลขาธรรมดาธรรมดา จะไปสนใจเขาทำไม
นี่ หยุดพูดจาแบบนี้กับแป้งนะ
อะไรกันครับท่านประธานก็เอากับเขาด้วยเลยครับ
คุณหนึ่ง แฟนหนุ่มของคุณแหวน น้องสาวท่านประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่คิดจะใช้คุณแหวนเป็นสะพานทอดไปหาอนาคตที่ดีกว่า มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกนะคะ
เพราะสุดท้ายก็ได้คบกับน้องสาวตัวปลอมของท่านประธานนะสิ
อะไร ใคร ใครคือน้องสาวของท่านประธานตัวปลอม คุณแหวน คุณแหวนไม่ได้ล้อผมเล่นใช่ไหมครับ
เรื่องจริงค่ะ คุณแป้งเป็นน้องสาวท่านประธาน ที่ส่งฉันมาหลอกผู้ชายหน้าโง่อย่างคุณ ให้ออกไปจากชีวิตของคุณปานวาดเขาไงล่ะ
เราคิดจะมาใช้ฉันเป็นสะพานอ่ะ มันไม่ได้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะคะคุณหนึ่ง
ท่านประธานครับ ผมถูกหลอกและตกเป็นเหยื่อนะครับท่านประธาน ท่านประธานต้องช่วยผมด้วยนะครับ ผมน่ะทำงานดีมาโดยตลอด และไม่เคยทำงานผิดพลาดเลยด้วยครับ ท่านประธานต้องช่วยผมด้วยนะครับ
พอได้แล้ว คุณเก็บข้าวของออกจากบริษัทฉันตั้งแต่ตอนนี้ แล้วก็รอรับหมายศาลข้อหายักยอกเงินบริษัทได้เลย เชิญ
โหย
เยี่ยมมากแหวน
ไปวางแผนกันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย